ฟิล์มใสกันรอยในส่วนของ หน้าจอนะครับภายในของเจ้า Ford Ranger Raptor นะครับผม เราเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของฝุ่นต่างๆนะครับ แล้วเราก็ฉีดนะครับน้ำผสมแชมพูนะครับเข้าไป แนะนำนะครับไม่ต้องฉีดให้ชุ่มมากนะครับในส่วนของบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราจะไปฉีดเยอะอยู่บนตัวฟิล์มนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเราลอกตัวฟิล์มมาแล้วเราก็ฉีดน้ำและแชมพูนะครับให้ชุ่มบนตัวฟิล์มนะครับเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งให้พอดีกันกับหน้าจอนะครับผม ตัวฟิล์มนะครับจะห่างจากขอบของหน้าจอนี่ครับอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลนะครับผม ข้อควรระวังเพิ่มเติมในการติดฟิล์มภายในนะครับเราจะใช้ผ้านะครับคอยซับน้ำ ที่ไหลลงมาตรงที่วงจรแอร์นะครับผม เมื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยก็เหมือนเดิมนะครับโดยการใช้ที่ไล่นะครับไล่น้ำออกให้หมดนะครับ โดยการใช้ผ้านะครับรองรับ น้ำที่จะไหลออกมาจากตัวฟิล์มนะครับผม โอเคครับเราก็เหมือนเดิมนะครับไล่ออกให้หมดนะครับแล้วก็เช็คด้วยนะครับว่ายังมีในส่วนของฟองอากาศหลงเหลืออยู่ในหน้าจอฟิล์มหรือเปล่านะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับถ้ามีฟองอากาศหลงเหลืออยู่นะครับในระยะเวลาสัก 4-5 วันนะครับตัวฟองอากาศนั้นจะ ระเหยออกไปเองนะครับฟิล์มก็จะกลับมาเรียบและเซ็ตตัวเรียบเหมือนเดิมครับผม เรียบร้อยครับสำหรับการติดฟิล์มหน้าจอ Ford Ranger Raptor